ฮัลโหลทุกคนสวัสดีครับ แล้วก็ขอยินดีต้อนรับทุกคนกลับเข้ามาสู่ทางช่องครั้งนะครับ วันนี้เราอยู่ในโหมด DMZ Call of Duty เช่นเดิมนะครับ แล้วก็เป็นวิดีโอที่จะลอง walk through วิธีการทำเควสเควสหนึ่งครับ ที่มาพร้อมกับซีซั่น5นะครับ ก็คือเควสที่อยู่ใน Faction Shadow Company Tier 1 นะครับ ซึ่งชื่อของมันภาษาอังกฤษเนี่ยก็คือ Deal with the Devil นะครับ หรือว่าชื่อไทยผมยอมรับเลยครับว่าตอนเล่นผมเล่นภาษาอังกฤษผมลืมไปเปิดดูชื่อไทยนะครับ แล้วผมทำผ่านไปแล้วผมก็เลยแบบกลับมาเปิดดูไม่ได้ <laughs> ก็ถ้าใครรู้ชื่อไทยก็เลยมาช่วยเมนบอกหน่อยนะครับ เพราะว่าผมก็เลยต้องลองแปลแบบด้วยทักษะอันน้อยนิดของผมนะครับ ก็ถ้าลองแปลคร่าวๆเนี่ย quest เนี่ยน่าจะแปลว่าจัดการกับคนชั่วช้านะครับ หรือว่า อาจจะเป็นการวิธีการแบบดีลกับพวกคนเลวอะไรเงี้ยประมาณนี้นะครับ ซึ่ง quest นี้นะครับผมบอกเลยว่ามีฝีมืออย่างเดียวไม่พอต้องมีความเฮงด้วยนะครับ เดี๋ยวมาดูว่าขั้นตอนแรกมันให้ทำอะไรนะครับ ก็ขั้นตอนที่1นะครับความเฮงที่ต้องมีคือบอกคือ คุณต้อง หาหมวกไอโม่ให้เจอเหมือนที่ผมให้ทุกคนเห็นเมื่อกี้นะครับหมวกไอโม่ก็เป็นตอนนี้ในซีซั่น5สึกจริงๆมาตั้งแต่ซีซั่น4นะแต่ว่าซีซั่น5เนี่ยเหมือนจะ drop ถี่กว่านะครับแล้วก็จะ drop ในทุก map ด้วยเพราะว่าตอนซีซั่น4เหมือนผมไม่เคยเจอใน map อื่นนะหรือผมดวงไม่ดีก็ไม่รู้นะครับแต่ก็อย่างที่เห็นคืออย่างในซีซั่น5เนี่ยมันก็เป็นหนึ่งในของที่ drop ได้ยากระดับหนึ่งแต่ว่าไม่ถึงกับว่าหาไม่เจอเลยใน map นี้นะครับงั้นตรงนี้นะครับต้องบอกเลยนี้ถ้าเกิดว่าคุณดวงไม่ดีนะหาไอ้นี่ไอตัวหมวกไอโม่ไม่เจอนะครับก็ไม่สามารถทำ quest นี้ได้นะครับโอเคงั้น อันนี้เท่ากับคุณมีความเฮงแล้วก็ถ้าคุณทำได้ข้อ 1 ก็ถือว่าจะเสร็จไปครึ่งทางนะครับ อีกครึ่งทางเนี่ยเมื่อกี้คุณใช้ความเฮงใช่ไหมครับ อีกครึ่งทางคุณต้องมีฝีมือนะครับ ก็คือไง เราต้องมี scavenger นะครับเอ๊ะแต่จริงโอเค เอางี้ขั้นแรกต้องมีฝีมือก่อนแหละ เพราะว่าสิ่งที่คุณต้องทำเพื่อให้ scavenger เกิดนะครับ คุณต้องฆ่าอีกทีมหนึ่งเนาะนะครับ ฆ่าเสร็จแล้วก็ห้ามเก็บ dog tag ทิ้งกระเป๋าไว้อย่างนั้นแหละครับ โอเค อันนี้ผมลอง ตั้งตัวอย่างให้วิดีโอ run through เนาะว่าผมแบบฆ่าอีกทีเนาะแล้วก็ชุบเขาแหละ แต่ว่าเหมือนมีคน มีสองคนเขาออกไปเนาะนะครับ ผมก็จริงๆก็บอกว่าความที่ผมยังไม่เจอหมวกไอ้โม่งทีนะ ผมก็เลยแบบ ชิลๆนะครับเฉยๆ ไม่ได้แบบคิดว่าจะได้ทำ quest นี้นะครับ ก็อย่างที่ดูเห็นก็ยังชิลๆอยู่ ไล่ยิง bot ไปเรื่อยนะครับ แล้วก็อ๋อ มันมี quest ที่ทุกคนเห็นเนาะก็คือใช้MCP 300 นะครับ ไล่ยิง bot เนาะ Reconnaissance by Fire ก็ quest นี้นะครับผมเอาปืนที่มันแต่งเข้ามาแล้วมาปรากฏว่าผมแบบดันกดแต่งไม่เป็นก็เลยทำ quest ไม่ผ่าน <laughs> เดี๋ยวผมก็อาจจะทำคลิปมาเล่าอีกทีว่าวิธีการทำให้แบบมันเข้ามาทีแล้วผ่านไปเลยยังไงนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้ลองมา walk through ก่อนว่า จะทำ quest นี้ให้ผ่านได้ยังไงนะครับ เราก็อย่างที่คนพอเห็นนะครับ อันนี้ผมก็ถือว่าเฮงพอตัวเพราะว่าผมเจอหมวกไอโม่งแล้วนะครับ ก็ตอนนี้ก็ยังไม่ได้คิดว่าตัวเองจะสามารถทำ quest นี้ได้นะ เพราะว่ามันก็ต้องมาลุ้นนะครับว่า Scavenger เนี่ยมันจะเกิดหรือเปล่านะครับผมโอเคครับ เดี๋ยวมาดูว่าแล้วพอมีหมวกไอโม่งแล้วต้องไงต่อนะครับ ก็ถัดมานะครับ เราก็ต้องอาศัยโชคอีกครั้งนะครับ ว่าลุ้นนะต้องลุ้นทุกครั้งแล้วว่าไอ้ศพที่เราทิ้งเอาไว้นะครับ หรือว่าศพที่คนอื่นทิ้งเอาไว้เนี่ย เรามีตัว dog tag เหลืออยู่เนี่ยตัว Scavenger จะเกิดหรือเปล่านะครับ ถ้าเกิดนะอันนี้ต้องบอกผมว่าเฮงมากเลยนะ ก็คือเหมือนกับว่า ตัว Scavenger เนี่ยจุดเกิดมันใกล้ๆขนาดผมกำลังขับรถอยู่เลยนะครับ ซึ่งอันนี้เป็นแบบตัวอย่างที่ดีมากครับคุณเห็นไหมครับ พอ Scavenger มันขึ้นว่าจุดเกิดเนี่ย มันจะมีไอตัวกล่องนะครับ กล่องแบบกับร้านขายของของ Scavenger นะครับ ซึ่งถ้าเราไม่มีหมวกไอโม่งเราจะไม่สามารถเปิดได้นะครับ แต่ถ้าคุณใส่หมวกไอโม่งมานะครับ คุณให้ใส่หมวกไอโม่งก่อนเนาะ พอคุณใส่ปุ๊บเนี่ย คุณก็สามารถเปิดกล่อง Scavenger ไม่ให้กล่องนี่ร้านค้า Scavenger ได้ ซึ่งของนั้นจริงๆผมแอบดูมันเป็นของธรรมดาเนาะ ไม่ได้มีของอะไรพิเศษมากมายนะครับ แล้วก็พอบอกเลยว่าพอคุณเปิดแล้วเนี่ยนะอันนี้ผมไม่ชัวร์100%นะครับว่าผมตั้งแต่เปิดซีซั่น5มาเนี่ยผมบังเอิญทำ คือมันมีบังเอิญก็ตั้งใจด้วยนะครับ ได้แค่ 2 ครั้งเองนะครับ แต่ที่ผมค่อนข้างชัวร์คือว่า ตอนที่หลังจากที่เปิดนะครับ ถ้าเราเปิด 1 ครั้งเนี่ยกล่องมันจะระเบิด ระเบิดไปเลย เปิดได้แค่คนเดียวนะครับ แล้วก็แต่อันนี้ผมไม่แน่ใจว่าถ้า Scavenger ตายเนี่ยกล่องมันจะระเบิดด้วยหรือเปล่านะครับ โดยที่แม้ว่าเรายังไม่ได้เปิด อันนี้ยังไม่ชัวร์ผมพยายามลองทำแต่ยังไม่ติด แต่ว่า ได้คอนเทนต์นี้ก็เลยมาแชร์ทุกคนก่อนเผื่อว่ายังใครยังติดอยู่นะครับเป็นไงบ้าง ก็ ทบทวนนิดนึงนะ ก็คือการทำ quest นี้นะครับ 1 คุณต้องมีความเฮงเนาะข้ามหาหมวกไอโม่งเจอก่อนนะครับ 2 ก็คือคุณก็ต้อง มีฝีมือนะฮะไปฆ่าคนนะครับ แล้วก็ทิ้งตัว dog tag ไว้อย่าเก็บมานะครับ หรืออีกอันคุณก็อาจจะโชคดีชั้น2ก็คือว่ามีคนฆ่ากันแล้วทิ้ง dog tag นะครับ คุณอาจจะไม่ได้ฆ่าเขานะซุ่มเฉยๆ <laughs> อาจจะเหมือนผมก็ได้ซุ่มเฉยๆไม่ได้ฆ่าใครนะครับรอแล้วก็ถัดไปคือต้องมีความเฮงก็คือรอ Scavenger เกิดนะครับโอเค พอ Scavenger เกิดปุ๊บ คุณก็รีบใส่หมวกไอโม่นะครับ วิ่งมาแล้วก็เปิด พอคุณเปิดกล่องได้นะครับ quest นี้ก็จะผ่านอย่างสมบูรณ์นะครับ แต่ผมรู้สึกว่าความที่ของด้านในมันดูธรรมดาธรรมดาเนาะแบบมันไม่ค่อยคุ้มกับที่เราแบบ ไง โอ้โหกว่าจะหาหมวกไอ้โม่งเจอแล้วก็หา Scavenger เจอใช่ไหมในอนาคตผมคิดว่าเขาน่าใส่ฟีเจอร์อะไรที่แบบ หรือของพิเศษพิเศษที่ซื้อได้เฉพาะตรงเนี้ยมันก็ได้คุ้มค่ากับที่เราอุตส่าห์แบบโอ้โห ใช้ทั้งความเฮงนะโชคดวงนะ ซึ่งเราก็ไม่ค่อยมีนะสังเกตที่เราถูกหวย กินนะครับ <laughs> บ่อยๆ แล้วก็ 2 คือต้องมีฝีมือเนาะรอดด้วยเพราะว่าบางทีพอเกิดบน map ไหนเนี่ยอย่างในอาชิกะเนี่ยมันมีโอกาสปะทะคนบ่อยนะผมก็จะคิดเสมอว่าแบบทุกครั้งที่ปะทะมันโอกาสแบบ 50-50%อ่ะ คุณเจอทีม 1 คุณรอดนะแล้วก็ไปเจอทีม 2 แล้วคุณอย่าง 50-50 โอกาสในการรอดมันก็จะลดลงไปเรื่อยๆถูกไหมครับงั้นการที่คุณรอดจนแบบสามารถทำเนี่ยมันผมว่าค่อนข้างยากนะดังนั้นในอนาคตผมก็คิดว่าเขาน่าจะใส่ฟีเจอร์ที่มันแบบเป็นของพิเศษที่สามารถซื้อหรือแลกได้ที่นี่ได้เท่านั้นอะไรประมาณนี้นะครับ เหมือนกับไอ้ร้านขายของที่มีตัว valuable gun screen ที่อยู่ใน Koschei Complex นะครับ โอเค วันนี้ก็คิดว่าถ้าทุกคนดูมาถึงขั้นนี้ก็น่าจะพอ เห็นภาพนะครับ ว่าแบบ เราถึงอาจจะทำ quest นี้ให้ผ่านได้ยังไงกับ quest ที่ชื่อว่า Deal with the Devil นะครับ ซึ่งต้องบอกเลยผมลืมดูคำแปลไทยนะครับ <laughs> ก็ลองไปเองก็คือการ จัดการคนชั่วช้านะครับ โอเค ก็คิดว่าทุกคนน่าจะผ่านเราคงได้เจอกันวิดีโอใหม่นะครับ เพราะเราคนได้กด sub ไปแล้วนะครับ <laughs> โอเคครับ วันนี้ก็ขอบคุณทุกคนก่อนนะครับ แล้วก็เจอกันในวิดีโอหน้านะครับ สวัสดีนะครับผม